มันกระท่อมกับเหล่าตีกันลูก
ไล่จับร้านน้อยพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
นั่นน่ะโอ้โอ้
สบายดียามแลงพี่น้อง
มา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 เอาหมูน้ำเบิดนี่มา มาเอาหมูมาเอา
พญาอ่อนก็อยู่กระท่อมน้อย มุ่งหญ้า
นั่งอยู่นี่อย่าไปไส
อากาศร้อนอ้าวอีหลีปะลุงเอ้ยมื้อนี้กะ
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นั่งอยู่อยากกินมะม่วงเบื่ออยากกินมะม่วงนะเบื่อบ่ทันอยากกินเลย
พ่อใหญ่ กินข้าวแล้วไปหายังแมงขนุนไปได้
เออคือมันก็ค้าง
โอ้
ไปเรื่องมันเห็นไรเลย
นาน
ไปแล้วไปโคม
ไอ้พวกมัน
โคมหุ่งนะ
มีข้าวไอ้เรื่องไปเจ้าเลยเหรอ
ลูกก่อน
พุ่ม ลงไปเอาอะไรทำดีเลย
ฮะ
ลงไปเพื่อคุ้มกับอะไรทำเหรอ
เออเอาโคมจั่วแล้วไปกับโคมแม่ย่า
ไป
ไปยังนำกันเนาะดอกนี่นะลุมนี่มันคาม ลงไป
อัน นั่นที่กี่ไม่ขนุนเอาใส่กันอยู่แล้ว
อืม
ไอ้เรื่องมันเห็นลายอยู่
เหยียบมือเอื้อยให้ยังก็ว่าถึงที่
ลูกขามน่ะ
อืม
มันสิเหยียบแล้วไม่เหยียบ
สบายดีปะลุง
หาล่างของลีด
เอาลีนห้าล่างพังหอมหั่นหอม
มาครัวมาค้าม
เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปะลุงเอ้ย
เออ
สบายดีปะลุง
แฮกแฮกแฮก
ถูจ้าแล้วยัง ห้องแม่ดูห้องแม่ห้องแม่ ห้องแม่ ห้องแม่ก่อน
ห้องแม่ได้ลูกห้องแม่ได้ห้องแม่ด้วยค่ะ
ห้องมา
ขอโทษดอกเอ้ย
ห้อง
ห้องมาดูห้องมา
อันนั้นลากห้องถาลีดพัก
ห้องแม่ดูห้องแม่
พักกันนั่น
ห้วยห้องแม่เพิ่นแอแอ
พักห้องป้อบังเด้อจันมันปนกันกับพักกัน จังเกาะพักขะแยง
สบายดีปะลุงนอนซะ
ไม่เท่าล่างพักห้องอยู่ค่ะ
ฮู้ยหลีนกับโพดได้อือจักหน่อยสิย่างไปพี่น้องเอ้ยน้องหลีดปล่อยกัดผิด พูดพูดเนาะเฮา เสียงปันอึ่งห้อง
อ่ะใช่ได้จังนี่ โอ้กระทังเก่าออกแล้วร้อยกระทัง
เสียงสนั่นพันพื้น ห้องแง่ออยขึ้นมาเล่นน้ำดู เฮ้ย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 
โทรทัศน์กับบ่แม่นวันเบิ่งมื้อนี้วันอาทิตย์บ่มีหนัง
ผัก
เออคนน้อยไปแล้วมาช่วยแน่ โอ้ยปวดหัวแล้วบ่คนน้อย
น้ำเอาแต่ว่าห้องป้องแล้วพักย่างหันนั่น
พักเสริมให้ได้กูล้างชาม
ผักเสริมผักบัวเด้
บักใบบักบัวแน่ บ่ให้ดึงบ่ให้จับ
โผดโพดเนาะท่านว่าเนาะ
ทางนี้จับก็ให้ทางนั้นจับก็ให้
โผดโผด
ไปเด้อ
จำจับปูใส่กระด้ง
น้อยน้อยเลยไปเอา
ทำไมเรียบร้อย
แม่ย่าเก็บไว้เลยซ้ำ
นี่วันชามนะมาช่วย
อันนี้มกกันปลาขาวปลาลุงเอ้ยไว้ลงวัด
ใหม่
นี่แม่ย่ามก
เออเออ
ทางนี้กำลังสิมาก้อยกุ้งเอาเดี๋ยวแม่ย่ำย่ำบักม่วงให้
ไม่ยำ
<coughs>
มักม่วง
ข้าวคั่วพริกหัวหอม
ไอ้ก็ลูกกูตื่นได้หนาวช่วย
กระซ้ำนั่นใส่
กระชากไม่ใช่แม่
อ้าวกระทะใหญ่ๆนะพักเติมมีกระโตกมีบ่สัก เอาบ่มีกระทะมีกระโตกบ่
ข้าวคั่วนำกันพี่น้องเอ้ย
เอ้า
มีไทยเนาะ
เอ้ย
มีไทยมีไทยทั้งหนานะ ทั่วแม่น้ำล่างล่างล่างไล่น้ำอยู่
ได้แต่ทางหนากันนั่นดอก
มันมีแต่น้ำ
เอาร้อยเอา
บ่ใช่บ่บ่
ดอกเอ้ยดอก
เอาฟัง
มีอะไร
ตกเสียหน้าผากแล้วบ่
โอ้ สวยกันได้ช่วยสวยกันได้ขนาดนี้
เออโอ้ยใส่กันกับปูใส่กระโดด
จะต้องใส่กระทังนะไว้ ต้องเรื่องของน้องโจ๊ก
โอเค
เออ เลยจะกำมันนะ
อันเอาให้น่ะนะให้อยู่ชวนผู้มาตั้งใส่นะเอามาเผาอยู่ฮะ ให้ข้าวน่ะ
โอ้ยมีดจะได้มาเขาบ่เคย
ช่อยบางๆเลยลีด
ใส่เลย เอาพริกไปแดกไปนัว
ใส่บางๆ
เมื่อนี้ฮะบอกกินข้าวเด้อ
โอ้ย
เขาสิจอยแล้วบัดนี้ ข้าวเที่ยงเฮาก็ยังบ่ได้กิน
โอ้ย จอย นะกูแข่งจะตุ้ยทำกับตุ้ยกู
เฮาก็จอยได้แล้วบัดนี้
เท่าแล้วจะตุ้ย
เดี๋ยวว้าวโบจอยกับพ่อมึง ดีด้วย
ค่ะโอ้ยยังเป็นคนจอยได้แหละ
มันจะได้จอยกระดูกกับซากโลด
โอ้
เอามากับคนจอย
จะได้กับงามพอด้านพอดีมีน้ำมีนวล
นะมันบ่งาม
อยากจ้อยๆแห้งๆบ่
เขามักจะจอยแห้งกระดูกซากนี่กระดูกเลย
อยากหุ่นดีอยากสูงเฮาน่ะอยากขาว อยากงามเฮาบ่งาม
อยากคืออันยาแต้มมือบ่ เอาสำนันบ่ลีด
มันนี่ก็อย่าเกิน
เอาสำหรับแต้มนั่นแหละ
ก้อยกุ้ง
พอดีงามสำหรับ จอยสำนั้นแหละ
หยุดเอามาเด้อเด้อมาชวนเพื่อน มาให้แม่มาให้แม่ลูกมา
นี่อ้อย ยื้อม่วงกระเซ้อให้อีกแน่หน่อยนึง
กุ้งมันคือเป็น
โอ้คุณเลยเนาะ
ยังบ่ทันตายเลยมน
มันตาย
เผ็ดเยอะ
ธรรมดา
น่ะน่ะ
หาม่วงให้แน่
เขาจะโลกเองนั่น
ส้ม
นั่น
เอาใส่ม่วงเอา
อาตะติงติงตะติงตะ
สีต่ำๆเป็นด่านกล้วยเด้อ
เออ เออ ถ้าประหยัดมอนอย่างนี้เต็มหนาห้ามเบิดเลย
แล้วชุดหลอกชุดหลอกข้อมันก็หลอกโลกอันนั้น
ซอยหญ้าเด้อ
มึงหลอกข้อมันบอก หลอกข้อมันน่ะ
มือห้ากระลงไปต่อหลักเหนียว
หลอกข้อมันน่ะชุด
อยู่บางไพ่เนี่ย
หั่นหัว หอมใส่ในดอกดอก
โอ้ย
เป็น หอมบัว
น้องพกเลย เอาเลย เด้อม่วง
อันนั้นหั่นหอม
ม่วงม่วง
มีดบ่ขาวบ่หลีด
หั่นหอมหรือหั่นหอม
เด้อม่วง
รอ
มัน
เออ
เขาอยู่แต่ว่า มันเขาหั่นตอนใหญ่โพดว่าก็ยำเอา ซอยละยำเอา
ชามึงเตรียมได้ทางไหนเฮ้ย ชาเนาะ
มาเล่นน้ำมันเนี่ยโอ้ยอยากชุกแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
เขาทางนี้
ฮะ มุดท้องบ่
บ่แล้วเบิ่งแก้วมันแดงเลยมันอยากชุก
ย่ามคนละทางวะ มาหากูขางนี่ย่าม ไปย่าม
หอมมกปลาซิวปลาหญ่าเด้
ยังลูกยัง
ปลาขาว เรื่องแล้วพ่อใหญ่ว่าเอ้ยใครจะกินมะม่วงน่ะตอนตื่นเช้ามาเลยฮะเบิ่งโลด
เรื่องนะ
เรื่องเปิดเลย
สุกเลย
มันหักแนวมองมันหน่อยดิ
ได้ไหมเนี่ย
ต้องหอมเสริมหั่นอยู่หลี โอ้
โอ้ปล่อยแก๊สอีกเหนื่อย
มาล่างมาทั่วให้ได้ร้อยนี่มาทั่วด้วยนะ
ยืนอยู่หน่อยนี่
จักมันกินนั่นแหละ
No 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 ไม่ไปไม่ไป ไปนั่งไปนั่งโอ้ย
อีพี่กับต้นกับอายผู้บ่าวแล้ว
ไปย่ามทางนั้นไปย่ามทางนี้เดียว
เนี่ยว่าใช่แต่ตอนเขาจามแล้วเขา เอานิ้วนะ ใช่แต่บ่
บ่ต้นให้ยาดมบ่
มือ
ถ้ากระโดดแล้วก็มาใส่กระโตกไว้เด้อ
ย่ามคนละได้
ถ้ากระโดน ยกขาขาจับดอก
เอาอย่าบริได้ยังเสียได้ของคุณน่ะ ของใคร
หั่นกล้วยมา
มาใส่
นี่นะล้างซะก่อนเด้อ
มา
สิว่าตามเอากลางมันออก
สิว่าไว้แต่ว่าเผื่อมันเสีย ยังเกาลังมึงบอกมา ว่าถึงเนื้อตารางที่มึงเนี่ย
โอ้ยอยากได้เป็นเด็กเลยขั้นหลังเฮง
ร่นมาดิดอก
ต้องลงเลยเนาะ
เฮ็ด
นั่นน่ะ
นั่นมึงรู้มันหนุกอะไร
ใส่โคกบ่ดอกจนตำง่าย
เราลงนะ
หืม
ใส่โคกบ่
ชมนะ
บ่อยากเอาแต่เอากลางมันออกนี่เด้
ม่วงนะ
เอานี่นี่ เทใส่โคกเลยสิไปเอาปั่นกล้วยใหม่ เอาเรื่องเครื่องลงไปเลย
ปรุงสิหก
เออเขาสิตำเอากลางเอาเงียงมันออกมาเด้แล้วเอาก้านกล้วยนี่ตำพอก้านกล้วยมันตายถือกันมันจะเอา เงียงจากกุ้งเฮ็ดอันนี้เด้อ
โอ้ ใจ
เข้าใจแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวตำถาเริ่มนำไปตัดมาอันล่ำยังไง
เริ่มหน่อย เออมันกินกาดน้ำเลยกินกุ้ง เปิดได้เปิดน้ำ
มันบอกถอดเองก็เป็นกัน ถอดเองก็เป็นกัน
ดึงเองก็เป็นแบบนี้อ้าว ถอยลงก็เป็น ดึงขึ้นเลย พอดึง ถอยลงเองเลย ก็ลงเลย
เร็ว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 
ถอยขึ้นถอยลงก็เป็น
โอ้เฮ็ดเองเบิ่ง
แล้วก็ซักง่ายเนี่ย เวลาเขาจะตัดออกอีก ตามมองเงียงมันออกค่ะเด้ ใส่แล้วมันจะแทงปาก เบิ่งใกล้ๆให้เราจ้ะ นี่
น้ำไปเมียนจะไปกินข้าวไป
อีกหั่นหอมบัวใส่อยู่ จะเป็นต้นนะ เออได้มานำหั่นใส่ไปแล้ว ตำเมียงมัน
มาขอสัก
หอมมาพริกข้าวคั่ว
พอบ่
ใส่ข้าวคั่วอีก จังหอมๆ พอ
เออ ลิดอะไรลิด
ทางนี้ก็ไล่จับปูตัวหนึ่ง
ก็เอาแหละผมก็ดึงออกเองผมดอก
ปูแดง ปูหัวโหลน
พอเอาลงให้มัน